สวัสดีครับ พ่อบ้านเกมเพลครับ มาเล่นต่อกันใน Elden Ring ครับ วันนี้จะพามาทำ quest ของ Millicent นะครับ เราไปเริ่มจากจุดนี้ใน map นี้เลยนะครับ ตรงที่ผมวงให้นี่เลยนะครับ เป็นกระท่อมของโกลี่นะครับ
Pleasure to see you.
เป็นนักปราชญ์นะครับ เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้ให้เรามาคุยกับเขานะครับ เขาจะให้เราไปหาเข็มทองให้เขานะครับ โดยที่ถ้าเราได้เข็มทองมาเนี่ยนะครับ เขาจะบอกความลับของเมืองเซลเลียนะครับ ให้เรารู้นะครับ
Are you?
พอเราคุยเสร็จนะครับ เราก็ไปตรง จุดที่ผม mark ในแผนที่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จะมีแม่ทัพนะครับ เป็นบอสแม่ทัพอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้เราไปจัดการเขาเพื่อจะเอาเข็มทองนะครับ ให้วิ่งตามไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ ฝากคู่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับ ถ้าทำ quest สำเร็จนะครับทำ quest ง่ายขึ้นนะครับ มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดติดตามให้ผมทีนะครับ มาถึงจุดครับ จุดที่เรา mark ไว้นะครับ ให้เราลงไปสู้กับบอสเลยนะครับ บอสตัวนี้บอสแม่ทัพนะครับ เราจัดการไปให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันดูแล้วมันยากไปนะครับ มันมือใหม่เนี่ยยังมาไม่ได้นะครับ หรือว่าสู้ไม่ผ่านนะครับ ผมแนะนำให้ไปฟาร์มก่อนเลยนะครับ ตามคลิปนี่คลิปที่ผมแนบให้นี้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัว i ข้างบนให้ด้วย นะครับ ไปดูวิธีการฟาร์มท้ายคลิปนะครับ จะแนะนำให้ เราก็ได้เข็มมาแล้วนะครับ เป็นเข็มชำรุดนะครับ เป็นเข็มทองแต่ว่าไม่สมบูรณ์นะครับ เราได้มา1ชิ้นแล้วก็ไปเปิดพรนะครับ เมื่อกี้ก็จะได้ item ที่เป็นธงเอาไว้ buff นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปถัดๆไปนะครับ ว่าใช้ยังไง นะครับ เราก็กลับไปที่กระท่อมของโกลีเนี่ยนะครับ นะครับ พอเจอ เขาก็จะนั่งอยู่นะครับ เราก็เอาเข็มไปให้เขานะครับ
Oh, a pleasure to see you.
คุยกันให้เรียบร้อยนะครับ เอาเข็มไปให้เขาเสร็จเขาบอกว่าขอเวลาตรวจสอบเข็มหรือว่า ซ่อมเข็มให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะบอกเป็นความลับของเมืองเซลเลียเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับ แต่ก่อนที่เราจะ
The work of
เข้าไปในเมืองเนี่ยนะครับ เข้าไปในเมืองตรงโบสถ์ข้างบนนะครับ ที่ มิลลิเซนต์อยู่เนี่ยนะครับ ให้เรา ไปแก้ปริศนานะครับ ไปจุด โคมไฟก่อนนะครับ ในเมืองเนี่ยนะครับ ตามที่ผม mark เลยนะครับ นี่เมืองอยู่ในนี้นะครับ หลังกำแพงเนี่ยเราต้องเข้าทางประตูนี้นะครับ ไปลุยเลยนะครับ เราหาที่ปีนขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นที่ให้เราขึ้นไปจุดไฟเนี่ยนะครับ จะมีอยู่3จุดนะครับ ปีนขึ้นไปตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวปีนขึ้นไปจะมองเห็นชัดนะครับ อย่าลืมก่อนทำนะครับ จะมีรูปอยู่ใบหนึ่งนะครับ ให้มาเก็บด้วยนะครับ นี่ครับ เขาจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ปีนซากต้นไม้ไปนะครับ แล้วก็ปีนบันไดขึ้น จุดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ได้1แล้วนะครับ ก็ไปต่อเลยนะครับ อันที่2ให้ปีนบันไดขึ้นมาจนสุดนะครับ ก็จะมีต้นให้เราเก็บ Golden Seed นะครับพอเก็บเสร็จก็โดดลงไปตรงนี้ นะครับ ก็จะปีนบันไดขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เป็นหอสูงเหมือนกันทุกอันนะครับ3อันนะครับ3จุดนะครับ สังเกตที่เราขี่ม้าขึ้นมาเมื่อกี้มันมีประตูนะครับ ที่วนขึ้นไปโบสถ์ได้นะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก่อนถึงต้น Golden Seed นะครับ ที่เราไปเก็บเม็ด Golden Seed เมื่อกี้ เดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูนะครับ อันนี้ก็จุดเป็นอันที่3ก็ครบแล้วนะครับ ปีนขึ้นมาตรงส่วนจุด ที่แน่นอนก็เดี๋ยวมาดูเอาเองนะครับ ผมว่าจะมองเห็นชัดอยู่เหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่เดิมครับ กลับไปที่กระท่อมโกลีเหมือนเดิมนะครับ พอกลับมาคุยกับเขาสนทนากับเขา เขาก็จะให้เข็มที่เขาทำให้มันดีขึ้นมานะครับ สมบูรณ์มาคืนให้เรา เพื่อที่เราจะเอาไปให้กับมิลลิเซนต์นะครับ ที่โบสถ์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เราก็วิ่งขึ้นมาตรงที่เดิมเมื่อกี้นะครับ นี่นั่นคือต้นนะครับ ด้านซ้ายมือเมื่อกี้ เราก็เลี้ยวเข้าประตูตรงนี้ แล้วก็วนเปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วนตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ระวังมันจะมีลูกหินนะครับ ลูกหินเหล็ก กลิ้งมาทับเราได้นะครับ ให้หลบให้ดีนะครับ ไปตามทางเรื่อยๆครับ เจอโบสถ์นะครับ หน้าโบสถ์ก็จะมี มอนยืนเฝ้าอยู่ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าทำแล้วก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เวลาเราทำ quest เนี่ยเราจะได้ item 2 อันนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบรูปให้ว่าได้ item อันไหนนะครับ เปิดพรให้เรียบร้อยครับ ในโบสถ์ นะครับ เก็บ ให้เรียบร้อย เก็บ item ให้เรียบร้อย แล้วก็มาคุยกับมิลลิเซนต์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงจุดนี้นะครับ จุดโบสถ์อยู่ตรงนี้นะครับ พอคุยเสร็จเรียบร้อย เราก็น่าจะต้องให้เข็มเขานะครับ ให้เข็มกับมิลลิเซนต์ไปนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าอยากเสพเนื้อเรื่องแนะนำให้มาอ่านเนาะผมจะแนะนำเป็นไกด์ให้นะครับ ว่าต้องทำยังไงเท่านั้นนะครับ ให้เรากลับไปที่พรนะครับ ลงไปโหลดพรกลับมา1ทีนะครับมิลลิเซนต์ก็จะยืนขึ้นนะครับ ให้เราคุย dialogue ให้เขาให้ครบนะครับ เขาก็จะให้ item เรามานะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ
Considering the need of my destiny, it's all thanks to you.
พอคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่พรอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โหลดพรนะครับ ลงไป โหลดพรอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาเขาหายไปแล้วนะครับ พอหายไปก็ กลับไปหาที่กระท่อมนะครับ ไปที่กระท่อมโกลีนะครับ นี่เราก็จะมาเจอมิลลิเซนต์ยืนอยู่ตรงนี้
Oh, something about this place felt so I decided to
นะครับ พอ คุยกับเขาเขาก็จะบอกประมาณว่าฉันจะเดินทางไปให้เราไปเจอกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ โหลด map อีกทีนึงนะครับ โหลด map ตรงไหนก็ได้นะครับ พรจุดไหนก็ได้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็กลับไปที่กระท่อมโกลีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะโหลดไปโหลดมาบ่อยหน่อยนะครับ แต่ว่า คือมัน quest มันต้องให้ทำแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนี่ยคุยเขาให้เรียบร้อย นะครับ คุยเรียบร้อยเขาก็จะมีให้เราเรียนรู้เวทนะครับ เรียนรู้วิชานะครับ ให้เราเลือกแบบผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวทที่เอาไว้ใช้กับตัวที่เป็นผลึกนะครับ จะใช้ดีเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรา warp มาตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู map นะครับ นี่ตรงจุดนี้ของ เมืองก่อนที่จะเข้า เมืองหลวงเรนเดลนะครับ แล้วให้เราวิ่งมาตรงนี้ ตรงที่ผม mark เมื่อกี้นะครับ ให้ warp ลงตรงนี้แล้วก็วิ่งไปตรงนั้นนะครับ ตรงที่ผม mark ให้ ผ่านค่ายทหารนะครับ จะสู้ก็ได้หรือจะไปเลยก็ดีนะครับ แล้วแต่เรา เจอ Golden Seed อีกแล้วนะครับ แวะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ พอแวะเก็บเสร็จปุ๊บ ก็เปิดพรครับ เปิดพรตรงนี้ให้เรียบร้อย เปิดพรเสร็จหันไปดูตรงก้อนหินนะครับ บนก้อนหินจะมีมิลลิเซนต์ยืนรอเราอยู่นะครับ ให้ลงไปคุยสนทนาให้เรียบร้อยนะครับ
In truth, it's
ต่อไปบทสนทนาก็แนะนำให้ไปอ่านนะครับ จุดต่อไปนะครับ ให้ไปที่เมืองตรงนี้นะครับ นี่ตามทางขึ้นไปเลยนะครับ ตามทางผมไปเลยนะครับ นี่จากนี้วิ่งไปตามทางนะครับ ก็ขี่ม้าไปนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ลงไปทางนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องอ้อม ลงไปหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าโดดลงไปก็ อาจจะตายได้ โอเควิ่งไปเลยครับ วิ่งบนตามทางลงไปนะครับ นี่วิ่งลงไปอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นแนวทางก็วิ่งตามแนวของทางไปเรื่อยๆ กระโดดข้ามเข้าไปในซอกเขานะครับ มันก็จะมีมอนมีอะไรผมจะตัดข้ามมาหน่อยนะครับ เพื่อความไว เรามาถึงจุดหมายแล้วครับ ให้สังเกตไปซ้ายกับขวานะครับให้ออกซ้ายก่อนเลยก็ได้ นะครับออกซ้ายหรือจะไปขวาก็ได้นะครับไปได้สองทางแต่ว่า ทางซ้ายนี่แลจะง่ายหน่อยนะครับจะขึ้นง่ายหน่อย ขึ้นทางนี้ครับพอสุดเกือบถึงท้ายของปราสาทแล้วให้ขึ้นตรงนี้ ครับขึ้นไปเลย ตามทางครับ เลี้ยวขวา จัดการมอนให้ซะให้เรียบร้อย เก็บไอเทมวิ่งต่อครับ วิ่งไปกระโดดข้ามหลังคาไปเลยนะครับวิ่งกระโดดข้ามหลังคาไปก็จะเป็นมุมปราสาทตรงนี้จะมีบันไดปีนขึ้นนะครับ ก็ปีนบันไดขึ้นไปเลยนะครับ ผมแลเหมือนมันจะไม่ค่อยยากแต่จริงๆก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ลงมาก็วิ่งเลยครับวิ่งต่อไปเลย จัดการ มอนให้เรียบร้อยนะครับวิ่งตรงไปจนสุดนะครับ หลบไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็มองไปทางซ้ายมือจะเห็นอัศวินเฝ้าประตูอยู่นะครับ พยายามโจมตีตอนที่เขายังไม่ทันตั้งตัวจะง่ายกับเรานะครับเพราะว่าสู้จะยืดเยื้อ นะครับในหีบจะมีไอเทมอยู่เปิดนะครับเป็นแขนเทียมนะครับที่เราต้องเอากลับไปให้มิลิเซนต์นั่นเองนะครับ พอเราได้ของเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปครับแนะนำให้กลับมาทางขวาที่ผมบอกเมื่อกี้ปีนขึ้นนะครับ เพื่อจะไปเปิดพรนะครับตอนต่อไปนะครับคราวต่อไปคลิปต่อไปเราจะมาจัดการกับบอสตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเปิดพรไว้จะได้วาร์ปมาลงตรงนี้เลยนะครับนี่จุดนี้ เรียบร้อยนะครับพอเราจัดการในนี้เสร็จก็กลับไปหามิลิเซนต์นะครับ นี่ที่จุดพรที่เราเปิด ก่อนหน้านี้ตอนคุยกับมิลิเซนต์ที่แรกนะครับ ก็มองไปบนก้อนหินมิลิเซนต์ก็ยืนรออยู่เพื่อรอรับไอเทมหรือแขนเทียมจากเรานี่แหละนะครับ
Now she's passed into the lands that lie beyond the Erdtree.
คุยบทสนทนาให้เรียบร้อยนะครับให้แขนของมิลิเซนต์ไปนะครับ
Are you giving me this arm? I thank you. I am in, I think. If
โอเคพอเสร็จแล้วนะครับทีนี้ ภารกิจต่อไปให้ขึ้นไปด้านบนของ map นะครับเนี่ยบนของ map คือบนเหนือขึ้นมาจะเป็นหมู่บ้านแม่ชีนะครับ ที่ใคร น่าจะ เล่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำ quest ก็กลับมาทำ quest ก็เปิดพรซะให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังไม่ทำก็หาวิธีมาไม่ยากครับนะครับวิ่งมานะครับ ขี่ม้าขึ้นไปให้สุดนะครับเพราะว่าถ้าเก็บ พวกแม่ชีก็จะเสียเวลานะครับ ผมจะทำให้ไวนะครับ ขึ้นไปจนเกือบสุดไปจนถึง กังหันนะครับ หอกังหันก็จะมี พี่เขารออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็จัดการเขาเสียนะครับ เป็นบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมินิบอสนะครับ จัดการเขาเสีย ให้เรียบร้อยนะครับ ระวังแม่ชีด้วยนะครับ ให้จัดการจนเขาตายเรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อย เราก็จะได้ไอเทมที่เราจัดการมินิบอสเสร็จเรียบร้อยก็จะได้มานะครับ ไอเทมทุกชิ้นที่ผมแนะนำนี่จะมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต้องรอดูต่อไปนะครับ เพราะว่าจะเอามาใช้ให้ดูอีกที ไปเปิดพรครับ เปิดพรให้เรียบร้อย แล้วนั่งลงไปในพรหนึ่งทีนะครับ รีพรหนึ่งที แล้วก็ลุกขึ้นนะครับ ดูให้ทั่วนะครับ วนดูให้ทั่ว จะเห็นมิลลิเซนต์ยืนอยู่นะครับ ดูให้ทั่วนะครับ นี่นั่นครับ ยืนอยู่ตรงนั้น ไปคุยให้เรียบร้อยครับ
The arm you gave me truly is a thing.
คุยซะให้เรียบร้อยนะครับ คุยเสร็จเรียบร้อยตอนนี้นะครับ ยาวเลยครับมิลลิเซนต์จะให้เราข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ ข้ามมาฝั่งของ หิมะฝั่งนี้เลย ส่วนข้ามยังไงกลับไปดูคลิปเก่าผมนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้แนบรูปไว้นะครับ ขึ้นไปดูตัวไอด้านบนได้นะครับ แนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ คุยกับมิลลิเซนต์ให้เรียบร้อยนะครับ คุยกับมิลลิเซนต์เสร็จให้มาตรงนี้ครับ ให้วาร์ปมาตรงนี้นะครับ เราต้องไป แก้ปริศนานะครับ เพื่อจะข้ามไป เมืองพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้านบนนะครับ วิธีการก็คือมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปจุด เทียนนะครับ ให้ครบ นะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องไปตามทางนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาถูกปิดอยู่นะครับ เนื่องจากเรายังแก้ปริศนาไม่ได้นะครับ เราต้องไปแก้ปริศนาก่อนนะครับ ให้มาคุยกับรูปปั้นตรงนี้นะครับ คุยเรียบร้อยก็เข้าจุดวาร์ปนะครับ เหมือนจะไปอีกมิติคู่ขนานนะครับ อีกมิติหนึ่งนะครับโผล่มาแล้ว นะครับ พอโผล่ตรงนี้มาเราก็ไปจุดเทียนแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เป็นรูปปั้นอย่างนี้ นี่คือจุดแรกนะครับ อยู่ที่ พื้นเลยนะครับ จุดที่2ให้ปีนบันไดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะเห็นนะครับ จะเห็นภาพรวมนะครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปอยู่ที่สูงให้ดูนะครับ ปีนขึ้นไปเลยนะครับ ก็ไปจุดเทียนตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับ ทั้งหมดมี4จุดนะครับ พอจุดเทียนเสร็จให้มองไปทางซ้ายนะครับ หันไปทางซ้าย จุดแรกคือด้านล่างนะครับ จุดต่อไปเห็นไหมครับ ด้านล่าง จุดต่อไปก็โดดอย่างนี้ โดดลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วปีนไปจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ผมจะทำไวหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมองเห็นง่ายๆอยู่แล้ว นะครับ จัดการธนูให้เรียบร้อย ยิงแรงมากครับ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ จัดการเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นบันไดมานะครับ จุดเทียนปกตินะครับ ไอ้วิธีการทำการสไลด์นะครับหลบมอนเนี่ยนะครับก็คือให้ไปดูสเต็ปเทพผมทำไว้แล้วเดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้นะครับก็คือแนบรูปให้กลับไปดูคลิปเก่าได้ทำวิธีไปเอาแล้ววิธีใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อไปนะครับจุดที่4ครับ อยู่ด้านนี้เลยข้างหลังนะครับ จะมีบันไดขึ้นนะครับวิ่งวนดูดีๆนะครับ จะมีบันไดขึ้นนะครับ ในนี้มีของมีไอเทมเหมือนกันนะครับพยายามพอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับจุดหมด4เทียนเรียบร้อยนะครับให้วิ่งวนให้ทั่วจะมีไอเทมอยู่นะครับ อยากแนะนำให้ลองวิ่งดูนะครับเรียบร้อยครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับเกมก็จะวาร์ปเรากลับมาจุดนี้ ให้เราวิ่งขึ้นไปตามทางครับ วิ่งขึ้นไปตามทางเพื่อจะไปพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนั่นเองนะครับ นี่มีจุดวาร์ปนะครับเพื่อเปิดนะครับถ้าเราไม่ทำตรงนี้เราไปพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาโผล่ที่ พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับคือด้านบนของแผนที่นั่นเองนะครับ บนสุดของแผนที่นะครับให้เราวาร์ปลงจุดนี้นะครับเนี่ยวาร์ปลงจุดนี้เลยนะครับถ้าใครดูไม่ทันให้ดูย้อนกลับไปดูนะครับ
A gate can only
พอมา ถึงตรงนี้เราก็จะเจอมิลลิเซนต์นะครับยืนรอเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คุยบทสนทนาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็วิ่งไปตามทางนี้เลยนะครับ นี่ครับเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะครับเวลาเจอทหารอยากให้ไวนี่ครับใช้สเต็ปเทพผมแนบรูปให้นะครับวิธีการหากับวิธีการใช้นะครับตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะได้ว่าเอามาใช้ยังไงนะครับหาจากไหนนะครับ ต่อไปครับกระโดดลงตรงนี้เลยนะครับ ไปต่อข้ามไปเลยครับกระโดดข้ามไปเลยนะครับวิ่งไปนะครับจะเก็บของก็ได้แต่ว่าผมจะทำเป็นไกด์ว่าวิ่งยังไงแค่เท่านั้นนะครับ นั่นแหละเป้าหมายเราอยู่ตรงประตูตรงนู้นนะครับวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งตรงนี้ นี่ในห้องซ้ายมือนี่มีไอเทมพิเศษนะครับให้เข้าไปเปิดเอานะครับอยากรู้อะไรเข้าไปเปิดดูนะครับ ดีมากนะครับ อันนี้เจอก็เก็บนะครับได้ไอเทมอีก1ชิ้นนะครับ ทีนี้ก็หาทางลงไปด้านล่างครับ หาทางลงไปด้านล่างนะครับโดดตามผมก็ได้นะครับเนี่ยลงไปตรงนี้นะครับ เก็บไอเทมนะครับให้เรียบร้อย นะครับระวังครับมีทหารอยู่ตรงนี้ก็หลบๆเลี่ยงๆวิ่งโดดลงมาครับด้านล่างวิ่งไปเลยนะครับ เก็บของให้เรียบร้อยนะครับวิ่งไปจะมี บอสอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไม่สู้ก็ได้นะครับมินิบอสเนี่ยเราก็จะวิ่งสไลด์เข้าไปเลยนะครับ สไลด์ไปเลย เปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ เปิดพรแล้ววิ่งตามทางไปเลยนะครับ ออกขวานะครับมีรากไม้อยู่ด้านหน้านะครับ ทุกที่ที่ผมพาวิ่งจะมีไอเทมนะครับถ้าเกิดเราวิ่งแบบตามผมเลยก็จะไม่ได้เก็บของนะครับแนะนำให้ลองสำรวจดูก่อนก็ได้นะครับ วิ่งตามนี้เลยนะครับลงไปเลย นะครับ นี่ลุยไปเลยนะครับระวังติดพิษนะครับ พยายามวิ่งให้ไวนะครับถ้าพิษเต็มหลอดเลือดจะลดนะครับ พยายามวิ่งให้ทัน ปีนกิ่งไม้ไปลงตรงนี้ครับ คลิปจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าอดทนนิดนึงครับจะได้ของดีแน่นอนนะครับ นี่เราต้องไปทางซ้ายแต่ก่อนที่เราจะไปแนะนำให้มาเปิดพรครับเพราะว่าพรอยู่ไกลเดี๋ยวจะวิ่งมาไกลครับให้มาเปิดก่อนนะครับเก็บไอเทมนะครับเก็บของ ลงบันไดไปครับ เดี๋ยวเราต้องย้อนมาทางนี้นะครับนี่ลงบันไดไปจำทางด้วยลงไปนิดเดียวนะครับ ขวามือเป็นพรครับเปิดพรให้เรียบร้อยนะครับใครเลือดลดเลือดไม่มีก็นั่งลงไปที่พรสักทีก็ได้นะครับ พอเปิดพรเรียบร้อยเสร็จวิ่งย้อนกลับไปออกประตูเดิมครับขึ้นไปทางที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เคลียร์ map ซะให้เรียบร้อยนะครับเคลียร์มอนนะครับใน map ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า มันตีแรงครับ อันตรายมากนะครับวิ่งตามกิ่งไม้ไปด้านหน้านะครับ เห็นเป็นบึงนะครับบึงพิษนะครับเป็นบ่อพิษตรงหน้านะครับมีไอเทมให้ลงไปเก็บ นะครับ ให้เตรียมตัวให้ดีนะครับตรงนี้มี หนอนน้ำนะครับมีมอน นะครับเป็น mini boss นี่ครับตีแรงครับพยายาม หลบให้ดีนะครับถ้าเลือดน้อยก็มีสิทธิ์ตายได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับ ก็หาทางจัดการครับพยายามอยู่บน รากไม้บนพื้นที่มันไม่โดนพิษนะครับ ใช้อาวุธโจมตีระยะไกลหรือว่าพยายามเข้าให้ถึงตัวนะครับแล้วจัดการนะครับเพราะว่าตัวนี้โหดเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น NG บวกก็จะโหดกว่านะครับแต่ว่าที่ผมเล่นนี่เป็น NG บวกนะครับก็จะโหดๆหน่อย ถ้าเป็นธรรมดาก็จะง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับนี่พอจัดการด้วยความยากลำบากก็จะได้ Golden Seed มานะครับ นี่ครับจุดนี้นะครับกลับไปจุดนี้จุดนี้คือจุดพรตัวนี้นะครับที่ผมให้เปิดเมื่อกี้นะครับให้วาร์ปกลับไปจุดพรจุดที่ให้เปิดเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็วิ่งย้อนกลับมาอีกทีนะครับ จะสังเกตว่าที่เราจัดการบอสเมื่อกี้นะครับวิ่งออกด้านขวามาจะมีกองข้อความนะครับ จะมีกอง นี่กองแบบนี้นะครับ อยู่2กองก็คือสีทองกับสีแดงนะครับ ผมเล่นเป็น New Game นะครับ ผมทำสีทองไปแล้วนะครับ สีทองผมจะได้เป็นเครื่องรางตัวนี้นะครับ แต่ว่าคนที่อยากได้เครื่องรางตัวนี้ นะครับ ก็ไปทำสีทอง แต่ผมอยากได้มือมิลลิเซนต์อันนี้นะครับ ผมก็เลยทำสีแดงนะครับ สีทองก็คือเราต้องไปช่วยมิลลิเซนต์นะครับ จากศัตรู3ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงตรงนี้ที่ผมเข้าไปทำนี่ ต้องไปฆ่ามิลลิเซนต์ครับนี่มันจะต่างกันนะครับ ผมเล่นรอบที่2นะครับ รอบแรกผมไปช่วยมาแล้วนะครับ รอบที่2ผมเลยต้องมาจัดการมิลลิเซนต์นะครับ ก็วิ่งไปจัดการมิลลิเซนต์ให้เรียบร้อย นี่ครับเขากำลังสู้กันอยู่เราก็ไปช่วยนะครับ ไปช่วยตัวแดงนะครับ เพื่อจัดการมิลลิเซนต์นะครับ ไปฆ่า มิลลิเซนต์นะครับ ถ้าเป็นสีทองนะครับ ใครที่อยากได้ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่องรางอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปช่วยมิลลิเซนต์ต่างกันนะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับ ว่าจะเลือกอันไหนนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็ กลับ นะครับ เนี่ยมันจะโหลดกลับมาตรงจุดนี้นะครับ เราพอเห็นไหมครับ ผมก็จะได้เป็นเครื่องรางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าคุณสมบัติคืออะไรใช้ยังไงนะครับ ผมอยากให้ได้มาก่อนนะครับ แล้วก็ไปลองดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นซากดอกบัวนะครับ เหมือนดอกบัวตรงนี้ อันนี้คือเราจบแล้วนะครับ quest ของมิลลิเซนต์เนี่ยจบตรงนี้นะครับ เรียบร้อย นะครับ อยู่ที่ว่าใครอยากได้ไอเทมชิ้นไหน อยากได้เครื่องรางชิ้นไหนนะครับ ก็ให้มาทำแล้วก็เลือกเอานะครับ ว่าเราเหมาะกับอันไหนนะครับ ส่วนรายละเอียดผมจะมาบอกอีกทีนะครับ ถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลไปละ สวัสดีครับผม